Vou botando, colo, colocando, que eu vou botando, colo, colocando, que eu vou botando, colo, colocando, que eu vou empurrando tudinho nela.
What the fuck is wrong with you?
I want you to know how deep my love.
ท่านอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะนี่คือ WeTV Original นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดมานะคะเพื่อสร้างและคิวต่อไปนะคะ เชื่อได้เลยว่าณที่นี้นะมีแฟนๆ ทุกๆคนนะคะ รอติดตามพวกเขากันอยู่นะคะ มากมายค่ะ วันนี้พวกเขามาในลุคที่เรียกได้ว่า หล่อมากๆเลยนะคะ ขอต้อนรับนักแสดงนะคะ จากค่ายดูมันดีค่ะ ขอเสียงต้อนรับนะคะ เก่งน้ำปิง โทมัสก้อง และจิมมี่โอม ซึ่งบอกเลยนะคะว่าในวันนี้นะคะ ทั้งเก่งน้ำปิงนะคะ โทมัสก้องนะคะ และจิมมี่โอมเนี่ย ไม่ได้เพียงมาแค่เดินพรมส้มเท่านั้น แต่วันนี้พวกเขานะคะมีโชว์พิเศษนะคะ มาเสิร์ฟเสิร์ฟให้กับแฟนๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะผู้ชมทางบ้านของเรานะคะ ห้ามหนีไปไหนนะคะ อยู่กับเราก่อนนะคะ รอรับชมผลงานนะคะ สุดพิเศษนะคะ และโชว์สุดพิเศษนะคะ จากบ้านดูมันดินะคะ และนักแสดงทั้ง หก ท่านของเรานะคะ เก่งน้ำปิง โทมัสก้อง และจิมมี่โอมค่ะ ใครนะคะที่เป็นแฟนนะคะซีรีส์ของทั้ง หก ท่านอยู่แล้วบอกเลยว่า stay tuned ของเรา stay tuned กับเราก่อน อย่าเพิ่งไปไหนทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าวันนี้มีความพิเศษและเซอร์ไพรส์นะคะ รอชมทุกท่านอยู่แน่นอนค่ะ Up next, please welcome the talented cast from Domundi. Let's make some noise for เก่งน้ำปิง โทมัสก้อง Jimmy and Om. And we can tell you that they have a very special performance today that planned for the fans today. Viewer at home, do not leave the live streaming. You won't want to miss the exclusive show, right? Because today they will bring a very special shows for you guys today. และนี่ค่ะก็คือนักแสดงนะคะจากบ้านดูมันดิทั้ง หก ท่านนะคะ เก่งน้ำปิงค่ะ โทมัสก้องนะคะ และจิมมี่โอมนะคะ ใครนะคะที่รอติดตามผลงานของทั้งทั้งหมดอยู่นะคะทั้งหกท่านนะคะก็สามารถติดตามได้ผ่านทาง WeTV ได้เลยและตอนนี้ขอต้อนรับเก่งน้ำปิงโทมัสก้องและจิมมี่โอมสู่พรมส้มของเราค่ะ และนี่คือนักแสดงทั้งหกท่านนะคะ จากบ้านดูมันดีนั่นเองค่ะ เก่งน้ำปิงโทมัสก้องและจิมมี่โอมนั่นเองนะคะซึ่งบอกเลยว่าในวันนี้ทั้งหกท่านมีโชว์สุดพิเศษรอต้อนรับทุกคนอยู่นะคะ ขอขอบคุณนะคะทั้งเก่งน้ำปิงค่ะโทมัสก้องนะคะและจิมมี่โอมที่มาร่วมงานนะคะ WeTV Always More กับเราในวันนี้ค่ะ And today they're gonna have a very special performance at WeTV Always More twenty twenty-six. So stay tuned with us. ขอขอบคุณนะคะโทมัสก้องเก่งน้ำปิงนะคะและจิมมี่โอมมากๆเลยค่ะที่มาร่วมสร้างความประทับใจนะคะกับเราในวันนี้ค่ะ รอติดตามผลงานสุดพิเศษนะคะได้เลยนะคะและโชว์สุดพิเศษนะคะที่ทั้งหกท่านนะคะได้นำมาฝากกับเราในวันนี้นั่นเองค่ะ และในลำดับถัดไปค่ะก็คือช่วงเวลานะคะที่ทุกท่านรอคอยค่ะ ขอต้อนรับนะคะกับ WeTV Global Brand Ambassador
เรียกได้ว่าหล่อขนลุกไหม นี่คือเหล่านักแสดงจาก Magic Lover พ่อมดลุ้นรักนะคะ เรียกได้ว่าหล่อขนลุกไหม เรียกได้ว่าหล่อขนลุกไหม
เดินทางมาถึงเรื่องสุดท้ายสำหรับ Exclusive Content ไปพบกันเลย
จะเสกคาถาหาเธอ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องคาถาอะไรไรมนต์มัดใจ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องคาถาอะไรบอกได้ไหม นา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 รักจงมารักจงบังเกิดนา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 รักจงมารักจงบังเกิดนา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 รักจงมารักจงบังเกิดฮ่าฮ่า จะเสกคาถาหาเธอ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องคาถาอะไรไรมนต์มัดใจ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องคาถาอะไรบอกได้ไหม
สุดยอด Magic Lover Series พ่อมดลุ้นรักครับ สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง เป็นการเปิดตัวแบบมีโชว์พิเศษมาให้ทุกคนด้วย เชิญเลยครับ ทักทายแนะนำตัวแล้วก็บทที่ได้รับ เชิญครับ
สวัสดีครับ เก่งหริตครับ รับบทเป็นคุณลีลิขิตครับ
สวัสดีครับ น้ำปิงนภัสกรครับ รับบทเป็นวิเวียนครับ
สวัสดีครับ โทมัสครับ รับบทเป็นองศาครับ
สวัสดีครับ ก้องจีโร่ครับ รับบทเป็นอาเฟียครับ
สวัสดีครับ ผมจิมมี่ จิมมี่ จิมมอย รับบทเป็นเมกัสครับ
และสวัสดีครับ ผมอมกฤตรับบทเป็นเจริสครับ
เป็นยังไงบ้างเรื่องย่อให้แอบเห็นแวบๆ เมื่อเหล่าพ่อมดต้องตามหารักแท้ ลบคำสาปเรื่องราวมันเป็นไงฮะ
ก็เป็นเรื่องที่เหล่าพ่อมดต้องทำภารกิจบางอย่างที่บังเอิญว่ามันวนกลับมาอยู่ในจุดวันเวลาที่ ต้อง เป็นตัวแทนที่ได้รับบททดสอบนี้ไปครับซึ่งก็ต้อง
อืม
ลงมาทำภารกิจ บนโลกนี่แหละครับ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีภารกิจที่แตกต่างกันออกไปและ
อืม
ก็ที่สำคัญมี condition พิเศษบางอย่างที่ต้องไปดูในเรื่องว่าการจะ บรรลุบททดสอบนี้แล้วก็ผ่านภารกิจมีชีวิตรอดต่อไปเนี่ยจะทำยังไง ก็ฝากส่งกำลังใจให้กับแบบเหล่าพ่อมดทุกคนแล้วก็ทุกตัวละครในเรื่องด้วยครับต้องรอติดตามดูว่ามันจะมีกิมมิคอะไรบางอย่างที่ตอนนี้จริงๆยังพูดเยอะไม่ได้
อืม
แต่ว่าคิดว่าน่าสนใจมากๆแน่นอนครับ
เอาแค่คอนเซปต์เบื้องต้นก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมฮะอ่ะตัวแทนอีกสักคนฝากไม่อยากให้พลาดกับเรื่องนี้ฮะ
ครับเอ่อขอพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ภาษา
เชิญเลยครับผม
ครับ Uh, this is our new series from uh, Domundi. It is called Magic Lever. I think it is a uh, new breath of fresh air for all of us and for the industry too, because uh, this series is a have a new genre to it, uh, have a new twist, which is that it is kind of like a fantasy. And also, uh, I really want you guys to uh, enjoy this show because we worked really hard, and also uh, you guys can stay tuned and also watch it on WeTV นะครับ Thank you very much.
ขอเสียงปรบมือด้วย นี่แหละฮะฝากไปยัง inter fan เลยด้วยนะครับ กับเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นแบบ genre ใหม่ genre พิเศษ แล้วก็ผสมแฟนตาซีด้วย แล้วก็มี twist สักเล็กน้อย เอาเป็นว่าติดตามกันได้นะฮะ แล้วก็จะชื่นชอบแน่นอนกับเรื่องนี้นะครับ Magic Lover Series พ่อมดลุ้นรักครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วย ขอบคุณน้องๆครับ รอติดตามเลยครับขอบคุณครับเชิญพักผ่อนด้านซ้ายมือเลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วครับทุกท่านและนี่คือคอนเทนต์ทั้งหมดวันนี้ที่จะมา spill the bean นะฮะที่มาแชร์ให้ได้ฟังกันก่อน แต่จริงๆมีอีกมากมายเลย รอติดตามในปี สองพันยี่สิบหก กันเลยนะฮะ แต่นี่คือ WeTV Always More สองพันยี่สิบหก ปรบมือดังๆกับ WeTV หน่อยแล้ว Just a moment สักครู่เดียวเท่านั้นนะฮะ แม็กกี้ บาร์สบูม เต้ยครับ เชิญเลยนะครับ Next time เชิญครับ รอติดตามกันได้เลยครับ C Series Lineup สองพันยี่สิบหก ครับ นำทัพโดย WeTV Global Ambassador เสี่ยวติงครับ อยู่บนเวทีตรงนี้แล้ว แล้วก็เปิดตัวคอนเทนต์ชุดใหญ่ครับ ทั้งวาไรตี้ล่าสุด Love X เมื่อกี้ก็ได้เจอแล้ว พี่คริสหอวัง พี่รัศมีแขครับ แล้วก็พี่ไทม์ไทยด้วย รวมถึงเจเน่นะฮะ ก็เป็นหนึ่งใน Love Expert แล้วถัดไปครับ ขอเชิญอัพภูมิพี่ชีวินครับ Enjoy จูนพี่คริส พี่ชามไทย และพี่รัศมีแขเชิญครับ ขอเชิญนักแสดงทุกท่านเลยนะครับ ใครที่รู้ตัวว่าเป็นนักแสดงที่จะมีผลงานให้ได้รับชมทาง WeTV นะฮะ เชิญด้านบนเวทีเลยครับ ถ่ายภาพร่วมกัน เชิญครับ May I invite all the cast up on stage for a photo together? We're here towards the end of the event. WeTV Always More twenty twenty-six. All the cast and crew who are here with us today, please join us. เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยฮะ ขอบคุณครับ มาเลยฮะ Love X เอ่ย WeTV Original เอ่ย Exclusive Content ด้วยครับ มากมายจริง ๆ จัดเต็มครับ นี่คือคำมั่นสัญญาครับว่า WeTV จะมอบความสุขและความบันเทิงที่เหนือกว่า และยิ่งใหญ่กว่าครับ ให้กับผู้ชมที่รักของเราเสมอมา และเสมอไปครับ ขอเชิญนักแสดงทุกท่านเลยนะครับ เชิญเลยฮะ เชิญครับ ใช้เวลาสักครู่ครับ เพราะว่าวันนี้มากันเยอะจริงๆครับ เหล่านักแสดงศิลปินที่มาร่วมงาน WeTV Always More สองพันยี่สิบหก สักครู่นะฮะเพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เดี๋ยวทีมงานจัดเวทีสักครู่ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวแจ้งไปนะครับ เราต้องขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานกับเรานะฮะ ร่วมพันชีวิตครับ ที่ Union Hall Union Mall แห่งนี้ รวมถึงด้านหน้าด้วยนะครับ ที่เราถ่ายทอดให้รับชมกัน รวมถึงทางไลฟ์ด้วย ขอบคุณที่รับชมผ่านทางไลฟ์นะฮะ ไลฟ์ผ่านทางแอปพลิเคชัน WeTV ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจครับ แล้วก็แน่นอนติดตามกันได้กับทุกคอนเทนต์คุณภาพจาก WeTV ครับที่จะส่งมอบให้กับทุกๆคน เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป คอนเทนต์สุดปังเรื่อยมาครับ แล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สนุกกว่าเดิม เข้มข้นกว่าเดิมครับ มองไปที่กล้องด้านหน้าเลยนะฮะ เดี๋ยวภาพนิ่งเสร็จแล้วต่อเนื่องกันที่วิดีโอนะฮะสักครู่เดียวครับ เชิญมองไปที่กล้องตรงหน้าก่อนเลยครับ Big smile for the camera. Please hold your pose. มาครับวิดีโออีกสักหนึ่งรอบนะฮะเชิญเลยนับหนึ่งสองสามสวยงามครับ นี่คือ WeTV Always More สองพันยี่สิบหก ครับ ยังมีศิลปินมาเพิ่มนะครับ สักครู่เดียวครับ เชิญครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ มองไปที่วิดีโอตรงกลางเลยนะครับ เชิญครับ กล้องด้านหลังด้วยนะครับ เชิญครับ กล้องหลายตัวนะฮะ เชิญเลยครับ สวยงามครับเรียบร้อยทุกคนปรบมือดังๆกับตัวเอง ปรบมือดังๆกับศิลปินครับท่านผู้บริหารครับทุกท่านด้านบนเวทีฮะ รอเลยคอนเทนต์คุณภาพจาก WeTV ปีหน้าเป็นต้นไปครับ สองพันยี่สิบหก ลาไปด้วยภาพบรรยากาศนี้เลยนะฮะเหล่าศิลปินดาราแล้วก็ท่านผู้บริหารครับด้านบนเวทีตรงนี้นี่คือ WeTV Always More สองพันยี่สิบหก ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมผ่านทางไลฟ์และเจอกันผ่าน WeTV เลยนะ วันนี้ลาไปก่อนขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
เรียกได้ว่าหล่อขนลุกไหม นี่คือเหล่านักแสดงจาก Magic Lover พ่อมดลุ้นรักนะคะ เรียกได้ว่าหล่อขนลุกไหม เรียกได้ว่าหล่อขนลุกไหม